ก็ไลฟ์ตั้งแต่เช้ายันเที่ยงคืนทุกวัน
มีหนี้เยอะไหมคะพี่
เหลือประมาณ500ปลายๆล้านครับจาก
จาก
881 ล้าน ก็ทำงานใช้หนี้มา
โอ้ 300กว่าล้านแล้วพี่เก่งมากครับเก่งมาก
เคยไลฟ์หมดแล้ว
ทำหนี้มาทำงานมาใช้หนี้มา 3-4 ปีนะครับตรงนี้ก็จริงๆวันนี้ หนักสุดเลยเพราะว่าไม่ได้จ่ายเงินเดือนเด็กมา 2-3 เดือนนะครับวันนี้ทุกซองเนี่ยโรงงานเขาเข้ามาดูแลแล้วมันเหมือนแบบเขาเรียกอะไรเหมือนฟื้นฟูกิจการนะ
อ่า
อะไรยายบูมเธอจะร้องไห้ใช่ไหมเธอกินไวน์กับฉันมาแล้วอ่ะ <laughs> ช่วยกันเธอวันนี้ขอเมตตาทุกคนด้วยนะครับแล้วก็อย่างที่บอกว่าวันนี้เจ้าภาพเนี่ยก็เป็นทางโรงงานนะครับดูแลให้เจนนี่กับพี่ยิวทั้งหมดเลยนะครับวันนี้ช่วยกันนะทุกคนขอเมตตาทุกคนหน่อยนะเมื่อก่อน
อ่าครับพี่
เคยเจอกันในทีวี8 ปีนะครับเดี๋ยวนี้ไม่มีโอกาสได้ออกทีวีนะครับ
วันนี้มีโปรโมชั่นอะไรพิเศษมาฝาก
วันนี้ คือเดือนนึงเนี่
ช่องนี้ไหมครับ
ยมัน399 แล้วก็ทีวีเสียค่าส่งอีก 100ซึ่งก็ออนอยู่ซึ่งวันนี้ขอโทษทีวีด้วยนะครับเพราะว่า
ครับ อ่าอ่า ครับ โอ้
โรงงานเข้ามาเอง
ครับ
คือหลังๆเนี่ยผมจะทำโปรพิเรนแบบซื้อ3แถม8อะไรเงี้ยไม่ได้แล้ว
อ๋อ
นะ <laughs> คือต้องฝากบารมีทุกคนนะวันนี้กดกันเลยคนละห่อนะครับแล้ว TikTok เนี่ยเขาให้ส่งฟรีด้วยแล้วก็ส่วนลดเนี่ยโรงงานก็จัดการมาให้ด้วยนะครับวันนี้ขอกันเลยนะตะกร้ายังอยู่นะ
พี่เจชงให้ดูหน่อยได้ไหมคะ
ชงได้เลยนี่ค่ะชงไปแล้วตะกี้นี่
อ๋อชงแล้วไม่ได้ดู
ชงแล้วเป็นน้ำเปล่าใสเลยนะ
ไม่ได้ชงแล้ว
ตัวนี้เนี่ยไม่เหม็นคาวด้วยนะครับชงใหม่อีกทีหนึ่ง
ขอโทษค่ะ
ใส่ซ้ำไป2ช้อนได้เลย อันนี้ชงแล้วเป็นน้ำเปล่าเลยนะครับไม่เหม็นคาวนะคุณพ่อคุณแม่กินแล้ว
มี 40,000 ออเดอร์ตอนนี้ออกไป 1,000 แล้วนะ
1,000 บ้านแล้วนะช่วยกันหน่อยนะจ๊ะวันนี้ช่วยกันคนละห่อ2ห่อนะครับกดไป3ห่อ5ห่อเลยก็ได้นะวันนี้ถ้าเกิดว่าใครซื้อที่นี่นะครับถือว่าแก้เคล็ดแล้วกันนะเอาหนี้มาทิ้งที่ผมนะครับเดี๋ยวผมใช้ให้นะวันนี้ทุกคนกดกันได้เลยคนละ3ห่อ5ห่อช่วยกันหน่อยนะครับวันนี้กดได้เลยคอลลาเจนนะถ้าไปซื้อในทีวี399นะครับใช่ซื้อฝากคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะครับเก็บไปทางไปอะไรก็ได้นะครับเดี๋ยววันนี้โรงงานเขาดูแลให้นะครับวันนี้ขอคนละ1ห่อก่อนตัวนี้กินได้1เดือนนะครับไขมัน 0% น้ำตาล 0% นะครับตัวนี้เนี่ยกินแล้วจะไม่เจ็บข้อไม่เจ็บกระดูกเดินเหินสะดวกสิ้นปีนี้ขึ้นบันได108ขั้นไหว้พระได้ทุกวัดเลยนะครับวันนี้ขอคนละห่อจ้ะแม่พ่อจ๋าแม่แม่จ๋าวันนี้ช่วยกันหน่อยนะอย่าพึ่งท้อนะอย่าพึ่งท้อแค่เธอเดินต่อคอลลาจิคนละห่อได้ไหม มาเร็วคนละ1ห่อนะลูกนะวันนี้ช่วยกันนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ
Support พี่เชนเร็วๆ กดในตะกร้าเจน
นี่วันนี้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆอยู่เชียร์กันหมดเลยพี่แม่ก็ยังอยู่นะขอบคุณปังมากด้วยนะครับวันนี้กดกันหน่อยจ้ะวันนี้กดกันหน่อยคนละ1ห่อนะครับ
3,000 แล้วค่ะ
3,000 บ้านแล้วนะคร
โอ้ทุกัคน3,000 แล้วจ้า
บ ไปอีกไปอีกขอทุกคนช่วยรวมพลังกันหน่อยตัวนี้เป็นคอลลาเจนไตรเปปไทด์นะครับ
ไปจ้า เร็วจ้า
ค่ะ
เพียวๆเลยไม่มีน้ำตาลกินน้ำเปล่าแก้วแรกทุกวันนะครับเดินเหินสะดวกขึ้นแก่ตัวไปอุ้มลูกอุ้มหลานได้นะครับตัวนี้นะฮะกินกับน้ำเปล่าแบบนี้นะชงก่อนอาหารนะครับน้ำเปล่าแก้วแรกของวันนะช่วยคนละห่อนะครับวันนี้ใครรอมานะครับจริงๆวันนี้เนี่ยพี่มาตั้งแต่6
ค่ะพ่อ ค่ะ
โมงเลยนะตามพี่แม่มานะครับวันนี้ขอบคุณมากๆขอบคุณเจ้าที่ด้วยนะครับให้เข้าบ้านนะครับวันนี้พี่ว่าเจ้าที่เลยนะนี่เราจะบอกทุกคนว่าวันนี้ก็ไม่ได้ลูกพี่5คนใช่ไหมพี่ก็กอดล่ำลาเลยแล้วก็ ขอให้ลูกๆอ่ะว่าวันนี้ให้ได้เข้าไลฟ์นี่ดูสิดูลูกฉันขอพรที่บ้านขอให้พ่อได้เข้าไลฟ์
เอ็นดูอ่ะ เอ็นดู
ขอให้พ่อได้เข้าไลฟ์นี่ดูสิวันนี้ขอบคุณนะครับพี่ยิวพี่เจนนี่นะครับ
อ่ะ น่ารัก
โอ้น่ารักมากโอ้
เผื่อได้ช่
ตอนนี้ 5,000 บ้านแล้วค่ะ
วยบริจาค เอ้ย 5,000 บ้านแล้ว
เอ้ 5,000แล้วทุกคนเร็ว
ไปอีกไปอีกทุกคน
อีกตัวนะคะพี่เชนขายคู่เลยอีกตัว
มีคนถามว่าหนึ่งถุงชมได้กี่ครั้ง
ได้เลยอีกตัวหนึ่ง
เยอะๆอย่างนี้อีก
ทำราคาให้แล้วนะครับ เป็นเซรั่มที่พ่อแม่แม่รู้จักอยู่แล้วนะตัวนี้เนี่ยทาแล้วหน้าไม่เหี่ยวนะครับ
ตัวนี้โหดครับตัวนี้
ใช่เนี่ยไซส์กันทั่วบ้านทั่วเมืองนะครับตัวนี้เป็นไข่ปลาคาเวียร์สีดำผสมทองคำ 24K นะครับนี่มันจะเป็นทองอย่างนี้ปกติตอนนี้เนี่ยคือ2ขวดเนี่ยมันจะ398นะเพราะว่าตอนนี้ทำได้แค่199 บาทนะครับต่อขวดนะวันนี้2ขวด398แต่ว่าลดให้แล้วใช่ไหมลดให้แล้วนะครับ ลดอีกใช่ไหมทำตะกร้าได้ไหมลูกลดอีก100เดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวขอตะกร้านี้ยังไม่ลดนะครับ
ลดอีกเหรอครับ
ลดอีก100เฉพาะที่นี่เลยอันนี้โรงงานก็ดูแลให้นะฮะให้พี่ยิวเลยจะได้แบบ
ขอบคุณมากครับพี่ อันนี้ 2 ขวดตอนนี้ขึ้น399นี่ก็ถูกมากแล้วนะครับพี่
ใช่แล้วมันขวดละ100 ml ตัวนี้ขวดละ100 ml ราคามาไหมลูกมาไหม
ตอนนี้ขึ้น299
299แล้วใช่ไหมครับ
299กดได้เลยไหมคะ
ได้เลยนี่นะเธอ
299กดเลยค่ะ
กดเลยนะจ๊ะเธอ
ผมขออนุญาตทานได้ไหม
ได้เลยครับขอบพระคุณนะครับตัวนี้ทาก่อนนอนทุกวันนะตีนคงตีนกาประหยัดค่าโบท็อกนะครับทาทั้งหน้าได้เลยตัวนี้แพ้ง่ายใช้ได้นะครับถ้าเกิดว่าแพ้อามาโดคืนเงินให้ด้วยโรงงานจ่ายให้เองนะครับวันนี้ใครเคยซื้อในทีวีมา
โอ้เนื้อเข้มข้นมากเลยครับพี่เซรั่มครับเนื้อเข้มข้นมากเลย
ดีไหม นี่แหละ น่ามันต้องอย่างนี้แหละ
ดีครับดีดี
นะครับขอบพระคุณนะครับวันนี้ช่วยกันหน่อยนะทุกคนนะใครที่หาซื้อในทีวีไม่ค่อยได้แล้วเพราะว่าไม่ได้ไปออนทีวีนะครับกดกันได้เลยจริงๆตอนนี้ในทีวีมันจะเป็น3ขวด
ครับ
599ค่าส่งอีก100มันจะตกขวดละ199นะครับ2ขวดก็498แต่วันนี้ก็ถือว่าเป็นเหลือแค่299เลยนะครับช่วยกันหน่อยนะวันนี้โรงงานเป็นเจ้าภาพนะครับค่าตัวพี่เจนนี่ให้หมดเลยนะวันนี้ช่วยกันนะครับคนละ 2-3 บิลเลยนะครับ
ขอบคุณครับ
วันนี้ขอเมตตาทุกคนด้วยนะใครอุดหนุนมานะครับขอให้กลับไปแสนเท่าหมื่นเท่านะครับขอให้ชีวิตนี้ไม่มีหนี้ไม่มีสินนะเอาหนี้สินมาทิ้งไว้ที่ผมเดี๋ยวผมใช้ให้นะครับนะอีกนิดเดียวเท่านั้นทุกคนช่วยกันนะครับ
ทุกคนกดเร็ว
ค่ะแล้วตั้งโชว์สองตัวเลย
ทุกคนกดได้เลย 2 ขวดนะ
2 ขวดเลยอ๋อ 2ตัวเลยได้จ้ะนี่
อันนี้สารสกัดแพงหมดเลยนะครับคาเวียร์แล้วก็ทองคำอีกทุกคน
ใช่
2ขวด 299 นะ
ดูครับเซรั่มเนื้อ
นี่เลยเป็นไข่ปลาคาเวียร์
ช่วยกดแล้วพี่เจน 5เซตน่ารัก
ช่วยเรื่องริ้ว
นี่นะ
มาก
รอยอะไรเงี้ยสำหรับคน
ใช่ตัวนี้ต้านพวกริ้วรอยรอยเหี่ยว
ที่แบบ
กดแล้วโอเค
รอยย่นนะครับ ตีนคงตีนกานะเธอ
เอาไปเลย
2 ขวดนะ
2ขวด 299
โอ้ยเธอฉันตื่นเต้นมากเลยอ่ะมือสั่น
ห้ามดู
2 ขวด
ไปหมดแล้ว
ห้ามดูพี่
ฉันขายของมา12
299
ปีไม่ตื่นเต้นเท่าวันนี้เลยฮะจะเป็นลมเธอขาชาหมดแล้วไม่เป็นไรฉันเหลือเวลาอีก4นาทีกว่าเมื่อก่อน7นาทีกั้นหายใจได้ตอนนี้กูจะตายแล้วมาเร็วลูกเธอ2 ขวด
เร็วพี่เจนตื่นเต้นมากเลย
2 ขวด 398ทุกคน
2 ขวด 398ครับ
ใช่ทุกคนซื้ออยู่ในทีวีขวดละ199เธอไปดูได้แล้วเธอต้องเสียค่าส่งอีก 100 เพราะว่าครับ
พี่เชนครับตอนนี้ 2 ขวดเหลือ 299
เหลือ 299ใช่
299เร็ว
ถล่มไปได้เลยแม่วันนี้ขอเลยนะ
ราคามาแล้วครับ
ขอคนละ5เซต10เซตเลยนะครับวัน
ช่วย
อุ้ย
นี้กดกันเลยนะคนละ5เซตเลยนะครับ
กันเร็ว ช่วยกันเร็ว
วันนี้ถือว่านี่เลยเธอดูนะเธอฉันจะทาให้ดู
ห้ามบอก
ยังไง
ฉันจะทาให้ดูนี่1 2 3เธอตัวนี้นะครับอยากให้ทุกคนกดมากๆเลยนะ
ไปแล้วไปแล้ว ยอดไหลยอดไหล
พี่เชนยอดปังมากครับยอดปังมากตอนนี้
2 ขวด ดีใช่ไหม
ปังมากปังมากปังมาก
ไปเลยเธอ วันนี้ขอ 120 มาเร็ว
ขายเลยครับพี่ขายเลยขายเลยขายเลย
มาเร็ว เฮ้ย เดี๋ยวกูทายันไข่เลยมาเร็ว
ใช่ไป
เธอ2 ขวดเร็ว2 ขวด2 ขวด 5,000 แล้วนะ
ปากป้าพี่แล้วไปเลยไปเลยไปเลย
เธอเร็ว
อีก3 นาที3นาที
มาเร็วนี่นะ กูจะร้องไห้แล้ว
ปากป้าพี่
กดก่อนกดก่อนโอ้กูคิดอะไรไม่ออกแล้วเพื่อลูกเธอนี่คือโตครับ โอ้ยตายแล้ว40,000 บ้านมาเร็วคนละ2 ขวดเธอ
เจนนะ
ตัวนี้กัน
พี่เจน เซรั่มทองคำ
เร็วกูไม่รู้จะพูดอะไรแล้วกดเถอะวันนี้ขอไหว้ละเอา
หนูขอเถอะ
มาเร็วลูก
ไม่ต้องซื้อมาอยู่
ทาเลย
พี่เจนเลย
ทาเลยกูทาหมดเลยเลยทาหมดเลย
ตอนนี้ช่วยพี่เจนเต็มที่เลย
ช่วยหน่อยเร็วช่วยหน่อยทุกคนคนละขวดคนละ5
นะทุกคนเซรั่มทองคำ
เซตกราบแล้วนะวันนี้นะ เร็ว ช่วยกันทาช่วยกันทาเร็วเธอ2 ขวดขอคนละ5 เซตเร็วมาเร็วกำลังใจ จากใครเนาะขอเป็นทานให้ฉันได้ไหมช่วยกันหน่อยนะ
กดเร็วกดเร็ว พี่เจนทาได้อีกทาได้อีก
ทาได้อีกกูทาทั้งขวดเลยกูทาทั้งขวดเลยมาเร็ว
มาแล้วพี่ตะกร้ามาแล้วมาแล้ว
มาเร็วมาเร็ว299เร็วมือกูสั่นไปหมดแล้ว
ไม่ไหวแล้วไม่ไหว
มาเร็ว
ผมมาดิ
มาอีบูมมาเร็ว
กดเลยกด
ผมมาดิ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 
เลย บูม บูม
เอาหน้ามาเอาหน้ามาเอาหน้ามา
มาเร็ว เร็วเร็วเร็ว บูม
เอา
เฮ้ยทาแล้วหน้าใสเธอ
เทไม่ออกเทไม่ออก
ช่วยกันหน่อยเร็วมาเร็วโอ้ยเป็นบุญกุศลของข้าพเจ้ามาเร็ว
ยอดไหล
พี่การอย่าดู
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
ไม่ดูไม่ดูเซอร์ไพรส์
มาเร็วเธอ 40,000 บ้าน
ช้าให้ งานค่ะงาน
40,000 บ้านเร็ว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 
ที่
40,000 บ้านเธอ
ไปค่ะทุกคน 40,000 บาท
ช่วยกันหน่อยเซรั่ม
สี่
ผิวแพ้ง่ายใช้ได้ทุกคนเป็นเซรั่มทองคำถ้าคุณอยากรู้ว่าด้านในมีทองจริงหรือเปล่าคุณต้องกดนะทุกคนกดให้เขาหน่อยนะ
ใช่ ใช่ เหลือ เวลากี่นาทีวะเนี่ยโอ้ยอีก 2 นาทีเธอ
ให้เขาหน่อยนะ
ขอคนละใครกดแล้วกด
นะ
ทุกคนจ้ากดอีกค่ะทุกคนขาเหลืออีก2 นาที
อีก ใครมีที่บ้านแล้ว 10 ขวด คนละ เธอเหลืออีก2 นาทีเธอคนละ2 เซตคนละ2 เซตคนละ 2 เซตเร็ว
ถึง2 นาทีแล้ว
รักพี่เจนรักพี่เจนรักพี่เจน
เร็ว กดเลย กดเลย
รักพี่เจน
กดเลย
รัก
ช่วยหน่อยแล้วนะขอ2 ขวดเลยเธอพรุ่งนี้เช้าเจอในทีวีขวดละ199เลยนะ2 ขวด398เลยนะ
กดนะ
วันนี้กดก่อนนะ
กดนะกดนะ
ฉันขอละฉันขอละเร็วเร็ว ไปอีก
ย้อนมาไหมอ่ะ
ไปอีก
ย้อนมาไหม
ไปอีก
เหลืออีกไม่ถึง2 นาที
ไปอีก
ทุกคน
2 ขวด
ทุกคน
2 ขวด299ช่วยหน่อยถือว่าแม่ตา มาเร็วเธออีก2 ขวดทาแล้วหน้าไม่เหี่ยวเธอทาก่อนนอนทาก่อนนอนถ้าแพ้คืนเงินแพ้คืนเงินวันนี้ไม่ต้องห่วงฉันโรงงานดูแลเจนนี่หมด
หน้าหนูไม่แพ้เลย
เร็วเธอกดหน่อย
ใช้ฉัน
วันนี้ขอเมตตาพ่อพ่อแม่แม่ทุกคนด้วยนะครับกราบเลยนะครับวันนี้กราบแบบเบญจาคประดิษฐ์เลยนะครับมาแล้วลูกกดกดกดอ่ะมาเฮ้ยกูเหลือเวลากี่นาทีนะ1 นาทีใช่ไหมสมมุติกูอยู่ในทีวีเทป5 4 3 2ทุกคนนี่คือโกคาเวคอนเซนเตรเซรั่มนะครับตัวนี้ไข่ปลาคาเวียร์สีดำนะครับผสมทองคำ24 K นะครับทาก่อนนอนทุกวันนะครับหน้าไม่เหี่ยวนะครับตัวนี้นะครับลดรอยริ้วเลือนนะครับโบทองไม่ต้องทานะครับตัวนี้ทาเลยครับใครแพ้คืนเงินนะครับตัวนี้2ขวดนะครับใช้ได้10 เดือนขวดละ100 ml ขวดละ100 ml ขวดละ100 ml กดใจกันไปกดใจกันเลยเร็วเร็ว2ขวด2ขวดเอ้ยเอ้ยกดใจกันกดใจกันเลยกดใจกันเลยเร็วเร็วเร็วมันทาได้เธอมันทาได้ทั้งตัวเธอมันทาได้ทั้งตัวเธอมันทาได้หมด มันทาได้หมดเลยเร็วเร็วเร็ว เร็ว เร็วเธอกดเร็วเร็วขอละกูขอละ มาเร็วทาได้ทั้งตัวเลยทาได้หมดเลยทาเลยทาเลยทาเลยเอา2 ขวด2 ขวด299ไหวแล้วก็เธอ โอ้ยอย่าท้าพระกวาโยโซพระกวากด มาเร็ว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 เร็วกดใจกันเร็วลูก2 ขวดพรุ่งนี้เช้าเจอเลยนะขออนุญาตนะไทยรัฐนะครับ399แน่นอนนะครับ599แน่นอน3 ขวดนะค่าส่งอีก100นะแต่วันนี้ครับเหลือขวดหนึ่งไม่ถึง150 บาท
นี่ครับสองขวดเลยนะสองขวดเลยสองขวดสองขวด
เร็วเร็ว 2 ขวดเลยแม่ 2 ขวดเลยแม่กดจ่ายเงินเลยกดจ่ายเงินเลยกดจ่ายเงินเลยเฮ้ยกูเหลือเวลา30 วิไหมทุกคนนี่คือพวกเขาเวียคอนเสิร์ตเซรั่มนะครับตัวนี้ทาก่อนนอนทุกวันนะครับตัวนี้ไข่ปลาคาเวียร์สีดำผสม ราคาที่20เชียร์จากสวิตเซอร์แลนด์นะครับตัวนี้2ขวดนะครับทาได้10 เดือนนะครับทาก่อนนอนทุกวันนะครับ2ขวดครับปกติครับ398ครับวันนี้เหลือแค่299ครับกดครับกดครับ หยุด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 ห้ามตัวเองไม่ให้รักเธอจะทำยังไงใจมันไม่ฟังก็แล้วก็แล้วก็แล้ว2ขวดแล้ว2ขวด299ก็แล้วก็แล้วกดใจเงินได้เลยเอ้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 ยมาเร็วเร็วเร็วคอนิจิก็ได้ อีก44 วิ44 วิกูก็มีค่านะมาเร็วทุกคนเทป5 4 3 2สวัสดีครับผมเชนธนาไตรฉันนะครับวันนี้นะครับมาเสนอคอลลาจิคอลลาเจนนะครับปกติ1เดือน399นะครับชงแล้วใสไม่สีไม่มีน้ำตาลนะครับตัวนี้ก็ได้ปากแก้วแรกของวันนะครับตัวทุกคนจะไม่ปวดเมื่อยนะครับเดินเหินสะดวกอุ้มลูกอุ้มหลานนะครับ1ห่อกินได้1เดือนครับ399พรุ่งนี้เช้าครับตอนนี้ชนเลยครับเหลือแค่333 บาทกดจ่ายเงินได้เลยเอ้ยเอ้ยเอ้ย
299กดเลย299 2 ขวด 299
มาเร็ว 2ขวด299 2ขวด299เร็วเซรั่มเซรั่มใครกดไปนะขอให้ร่ำขอให้รวยใครกดไปขอให้สวยพันปีตะลึงตึงตึงขอให้ผัวรักผัวหลงเดินไปคนก็เหลียวมอง2ขวดตัวนี้ทาก่อนนอนทุกวันหน้าไม่เหี่ยวหน้าไม่ย่นหน้าตึงตัวนี้แพ้คืนเงิน2ขวดนะเจ้านาย กดจ่ายเงินในหัวครับในหัวในหัวหวังว่านะกดเลยในหัวเร็วเร็วเฝ้าเฝ้าแคบแคบแคบขจายว้อยว้อยแคบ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 ขจายว้อยว้อยเฝ้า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 ในหัวกดนะในหัวนะ2วิสุดท้ายไปเร็ว2ขวดเลือกแข299 บาทขอบคุณจ้า
อย่าวินาทีมีค่า
กดเลยกดจ่ายเงินได้เลยเร็วเฮ้ยมาเร็วเธอ2 ขวด2 ขวดเร็ว299กดเธอดวงใจกดได้ฟังเพลง
พี่หนักกว่ามดนวัดอีก
เอากดแล้วกดแล้ว 10
กดเร็ว 2 ขวดเร็วเธอ2
9
ขวด10 วิสุดท้ายเธอกดหน่อยเร็วใครกดไปขอให้ร่ำขอให้รวยขอให้ร่ำขอให้รวยขอให้แฟนสวยขอให้แฟนหล่อไปเร็ววันนี้นะครับกดกันเลยนะเธอนะไปเร็ววันนี้2 ขวดครับใช้ได้10 เดือนเลยพรุ่งนี้เช้าตื่นมานะเธอเจอแน่นอนขวด199 2 ขวด398กดจ่ายเงินตอนนี้เหลือแค่299 บาทกดเธอ
อย่าหยุดอย่าหยุด
อ๋อกด5 4 3 2สวัสดีครับผมเชนธนาไตรฉัตรนะครับวันนี้ผมมีโปรโมชั่นนะครับวันนี้ยินดีกับทุกคนนะครับที่เปิดมาเจอนะครับวันนี้2 ขวดนะครับใช้ได้10 เดือนนะครับปกติขวด199นะครับ2 ขวด398ครับวันนี้2 ขวดเหลือ299จะส่งฟรีกดจ่ายเงินได้เลยแม่ฉันต้องได้ใช้เซรั่มแม่ฉันต้องได้ใช้เซรั่มกดจ่ายเงินได้เลยทุกคนนี่ขวดใหญ่เลยนะนี่ขวดใหญ่
สองขวด
ฉัน
ขวดใหญ่เลยนะสองขวดเลยนะสองขวดเลยนะ
นี่ ทุกคนนี่เรื่องจริงเลยนะนี่เชนวิลเลียมนะขวดใหญ่ขวดใหญ่เลยขวดใหญ่บักคักเลยบังจนมิดซีรีส์หำใหญ่เลยไปเร็ววันนี้1 ขวดนะครับ100 ml ขวด199 2 ขวด298วันนี้กด398เหลือ299 บาทกดจ่ายเงินได้เลยจ้ะแม่
อย่าหยุดอย่าหยุด
ไปเร็วกดเธอดวงใจก็ได้ฟังเพลงดีกว่าเธอเร็วเร็วเร็ว2 ขวดมีฮาลาด้วยนะนี่วันนี้นะครับ2 ขวดนะเธอกดไปเร็วลูก398นะครับเหลือ299ทาก่อนนอนทุกวันนะเธอน่าจะเด้งเต่งตึงเลยเลยเร็วแม่วันนี้กราบละขอเมตตาหน่อยนะถือว่าทำบุญก็ได้ครับ
คนดู 300,000 กว่า พี่ ตอนที่พี่นั่งตรงนั้นพี่นิ่งมากเลย
ใช่ พี่ว่าเจ้าที่น่าจะเข้าพี่อะนะ
เขาเครียดอยู่
วันนี้ขอเมตตาถือว่าทำบุญทำทานก็ได้ถ้าวัดชื่ออามาโดวันนี้ถือว่าเปลี่ยนกระเบื้องวัดนะครับวันนี้กราบเมตตาพ่อแม่นะน้องสู้มา11 เดือนแล้วน้องลืมไปแล้วว่าน้องนอนเต็มอิ่มครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่วันนี้ขอเมตตาแฟนๆบ้านพี่ยูพี่เจนนี่นะครับเผื่อว่าพรุ่งนี้น้องได้นอนลึกขึ้นนานขึ้นหน่อยนะวันนี้โอ้ยขอบคุณครับมีคนกดสติ๊กเกอร์ให้นะครับไปเร็วกดจ่ายเงินได้เลย2 ขวดเร็ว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 ไปเลยกดเลยกดเลยเอาอีกเอาอีกเธอ40,000 บาทไปเร็วกราบเลยกดเธอ2 ขวด10 เดือนเธอตัวนี้เธอหาซื้อไม่ได้แล้วไม่ค่อยมีตังค์ไปออกทีวีครับวันนี้ต้องอาศัยนี่ครับช่องผู้มากบารมีนะครับน้องยิวน้องเจนนี่วันนี้เมตตาน้องหน่อยนะกราบเธอกราบเธอทุกคนใครเกิดทันไนทูไม่เด็กแล้ววันนี้เมตตาพี่หน่อยนะเพราะรักฉันการันตีช่วยเอาใจดวงนี้ไปหน่อยอย่าไปคอยคอยคอยคนไม่ดีมีฟอร์มแบบเนี้ยนะแบบเนี้ยนะแบบเนี้ยนะเวลาเธอนั้นดีมารักษามารักษาออกจากก็ต้องไป ใจกูลืมเนื้อแล้วกูลืม20 ปีแล้วไปเร็ว2 ขวดจ่ายแค่2เอา9เอาเฮ้ยตะกร้ามา2 ขวด299เร็วลูกพ่อแม่จ๋าพ่อแม่โอ้เอาบิวกูตึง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 มาจ้าเร็ว2 ขวด299ช่วยกันหน่อยเร็วใครเข้ามาใครเพิ่งเข้ามาใครลุกขึ้นมาฉี่นะครับหลับไปแล้วลุกขึ้นมาฉี่กดจ่ายเงินได้เลยไม่ต้องกังวลกดไปทางไปเธอยังมีเวลานะครับวันนี้ช่วยกันหน่อยนะเธอ2 ขวดนะครับ2 ขวดละกราบละกราบเลยเร็ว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  ฟ้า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 เข้าใจไว้โว้ยชำระเงินด้วยนะเธอเก็บปลายทางมันก็ได้
ชนะกันนะคะ
วันนี้อยู่ในวินาทีประวัติศาสตร์นะครับสัญญาเลยคือบนเจ้าที่ไว้แล้วว่าถ้าเกิดว่าได้ขึ้นไลฟ์เนี่ยจะอยู่ถึงเช้าแล้วเดี๋ยวเนี่ยก็จะไปตักบาตรนะครับให้เจ้าที่ด้วยนะครับ
ค่ะ
ใช่
แล้วเดี๋ยวค่อยนอนพรุ่งนี้นะครับวันนี้ขอเมตตาหน่อยมีหมดไหมลูกเอาให้หมดเลยลูก2ขวดจากราคา399นะครับวันนี้2ขวดเหลือ299นะพ่อนะแม่นะ
เออเอาเลย
ดวงเมตตาหนูหน่อยนะโอ้ยฮะ
โอ้เพลงอีกแล้วเพลงมาอีกแล้วเพลงมาอีกแล้ว
ความรักความเมตตา ผิวพาโกเซรั่ม2ขวด299จ้ะแม่ก็จ่ายเงิน
ได้เลย
หมดไหม
อย่าดิ
พี่ถ้าพี่อยู่นะทุกอย่างมันจะจบพี่
โอ้จะหมดเลยโอเค สรุปยอดมา
เฮ้ย
โอ้
เอาสรุปแล้ว
ผมให้อีก10 วิ10
เทป5 4 3 2
9
จ่ายเลยจ่ายเลย
สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้กดจ่ายเงินได้เลยครับ2ขวด299แม่ผ่านวันนี้ไปพรุ่งนี้เจอแน่นอน398ครับถ้าถูกกว่านี้มาเหยียบหน้าผมเลยครับวันนี้2ขวดครับ299กดจ่ายเงินได้เลยกราบเลยนะแม่นะ
ได้เลย ทุกคนนะไม่กดตอนนี้นอนหลับฝันไม่ดีนะต้องกดตอนนี้นะฝันหลับจะได้ฝันดีนะกดนะช่วยพี่เชนนะ
ใช่ วันนี้ขอบคุณเมตตานะครับขอให้ทุกคนมีความสุขนะเข้ามาอุดหนุนกลับไปหมื่นเท่าแสนเท่านะชีวิตนี้ไม่มีหนี้ไม่มีสินนะทิ้งหนี้ไว้ที่ผมเดี๋ยวผมจะใช้หมดภายใน3ปีนะครับ
support
ขอบคุณนะคร
ขอบคุณครั
บั
บขอบคุณคร
ที่จะทำไปัทั้งหมดนะคะ
บสุดยอด โอ้
30,000 ออเดอร์10 ล้านบาทค่ะ
โอ้
10 ล้านเว้ย
ย
10 ล้านเว้ย
ขอบคุณจ้าเจนี่โอ้ย
10 ล้านเว้ย10 ล้าน
ครับ โอ้ ยยิ้ม
เดี๋ยวจะว่าร้องไห้ร้องไห้
โอ้ย
ยาก
ขอบคุณมากเลยนะขอบคุณทุกๆคนนะครับขอบคุณนะครับ
โอ้ยสุดยอดพี่เจขอบคุณแม่
ขอบคุณพี่ๆแม่ๆพ่อๆทุกคนนะครับขอบพระคุณทุกๆคนนะครับขอบคุณพี่ๆที่อยู่เชียร์ด้วยนะขอบคุณน้องๆพนักงานด้วยนะครับขอบคุณมากนะ
โอ้ย
ตอน
โอ
สุดยอด
นี้
เคกี่บ้านนะลูกนะ
สุดยอดสุดยอด
30,000 บ้าน
30,000 บ้าน30,000 บ้านนะซ้อ
เหมือนบ้าน
บอกโรงงานโอนให้เลยนะ พี่ไม่มีตังค์นะ ฝากเลยนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคนนะครับ
โอ้ยดีใจด้วยค่ะ
ขอบคุณนะขอบคุณนะขอบคุณนะ
ดีใจด้วย
ได้
สุดยอดอ่ะ
โอ้ โอ้
เกิดมาไม่เคยพบไม่เคยเห็น
ไม่ใช่ตอนที่แกนั่งรออ่ะแกนั่งแบบนี้เลยแกนั่งแบบนี้เลย
ยอดว่ะ บอกเลยเดี๋ยวก็ร้องไห้เดี๋ยวหัวเราะ
คือ แกนั่งอย่างนี้เลยตอนที่แกนั่งรอ
เจมส์สุดยอดพี่พุทธขอบคุณมากเลย โอ้โหแม่งแบบเหมือนสอบไล่เลย
เอาจนแบบว่า
เหมือนสอบไล่เลย
พี่พุทธจะกลับบ้านแล้วมั้ง พี่พุทธต้อง energy นี้นะพี่
พี่พุทธ ดอกกว่านี้ไม่ได้นะครับ
พี่มาพรุ่งนี้ได้ไหมเนี่ย
มาพรุ่งนี้ได้ไหม
โอ้
พี่โมต้าเอเนจีนี้นะ
อ่ะขอของลูกค้าแป๊บนึงมา
มาค่ะ
เดี๋ยวฉันไม่เอาเสื้อ
เอาเสื้อพี่เชนพี่กันเอาเสื้อพี่เชนหน่อย
ลืมเสื้อพี่เชนลืมเสื้อ
พี่กัน ทุกคนจ๋าตัวนี้นะคะเป็นตัว
ตายไปหมดแล้วดูสิ
กาแฟนะคะ
บิซิล่า บิซิล่าคอฟฟี่
จากกาแฟบิซิล่าคอฟฟี่นะคะเดี๋ยวฟังข้อมูลจากเจ้าของแบรนด์ค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
จ้าก่อนอื่นเลยนะคะบอกราคาก่อนค่ะราคาปกติเท่าไหร่จ๊ะ
ปกติขายอยู่ที่ 398 บาทค่ะพี่จ๋า
จ้ะ
วันนี
วันนี้ละจ๊ะ
้
วันนี้พิเศษสุดๆค่ะ เฉพาะไลฟ์พี่เจนนี่เลยค่ะ 258 บาทค่ะ
ว้าย
พันบ้านหรือเปล่าหรือว่ายังไง
เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ อะไรนะคะ
เอาพันบ้านหรือยังไง
เอาไม่อั้นเลยจ้ะแม่
อ่ะสรรพคุณกาแฟคอฟฟี่ตัวนี้เป็นยังไงจ๊ะตักรอตะกร้า รู้จักเวลาเท่าไหร่ได้
จ้า ตอนนี้นะคะเป็นกาแฟดีซีดีซิล่านะคะ กาแฟของแม่มาดามแพรนะคะ ก็คือเป็นกาแฟเดท็อกซ์
ราคามากี่โมงคะ
ราคามากี่โมงจ๊ะราคามากี่โมงคะ
กำลังปรับค่ะ ไม่แป๊บหนึ่งค่ะ เป็นกาแฟที่ช่วยเกี่ยวกับในเรื่องของการ